ใครก็ตามนะครับที่กำลังมีปัญหานอนไม่หลับนะครับต้องฟังผมเลยนะครับผมเป็นคนหนึ่งนะที่นอนหลับยากมากนะฮะระหว่างที่เรานอนนะครับสมองจะคิดอยู่ตลอดเวลานะครับมันเลยทำให้ผมเนี่ยมีอาการนอนไม่หลับนะครับและที่สำคัญเลยชอบตื่นมากลางดึกครับพอตื่นมากลางดึกปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับนอนไม่หลับต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอผมตื่นเช้าขึ้นมาครับจะมีอาการงัวเงียนะครับจะมีอาการอ่อนเพลียนะครับรู้สึกไม่สดชื่นมีอาการปวดขมับปวดหัวนะครับวันนี้ผมมีทางออกครับก็คือผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของผมเองเลยนะฮะก็คือผลิตภัณฑ์ตัว NRD ของฮาชินะครับปลอดภัยมากๆ 100% นะครับโดยที่ไม่มีผลต่อตับและไตนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่กำลังพึ่งยานอนหลับยาคลายเครียดนะครับบอกเลยนะครับว่า NRD เป็นตัวช่วยที่ดีกับคนกลุ่มนี้มากๆเพราะการที่เราทานยานอนหลับหรือยาคลายเครียดบ่อยๆนะครับมันจะทำให้เราไม่สามารถนอนเองได้นะครับเพราะฉะนั้นนะ NRD คือตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับคนไข้กลุ่มนี้เลยต้องบอกนะครับว่า NRD เนี่ยผมพิถีพิถันมากนะครับในการพัฒนานะครับมีทีมวิจัยพัฒนานักวิทยาศาสตร์เก่งๆนะครับที่ร่วมกันพัฒนานะครับสูตรตำรับที่ชื่อว่า NRD ตอนนี้นะครับเห็นผล 100% แน่นอนนะครับและที่สำคัญเลยผมได้ทำการวิจัยจริงๆนะครับกับคนไข้ที่ป่วยเป็นโรคนอนไม่หลับนะครับจำนวน 10 คนด้วยกันนะครับมีการเจาะเลือดก่อนทานหลังทานนะครับว่าฮอร์โมนของสารสื่อประสาทนะครับคือฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดฮอร์โมนแห่งความทุกข์ซึ่งผลลัพธ์เป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะครับคนที่เข้าร่วมโครงการวิจัยนะครับทั้ง 10 คนเห็นผลลัพธ์เกิน 80% ทั้งหมดเลยนะครับและวันนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับคนไข้ทุกคนนะฮะมาดูว่าส่วนประกอบสารสกัดที่มีอยู่ใน NRD มีอะไรบ้างครับมาดูกันตัวแรกครับตัวนี้เลยนะครับทาร์ตเชอร์รี่นะครับมีงานวิจัยรองรับนะครับว่ามีผลกับการนอนหลับนะครับนั่นก็คือซีโรโทนินนะครับถ้าร่างกายเราสามารถสังเคราะห์ฮอร์โมนซีโรโทนินได้จำนวนมากนะครับก็จะส่งผลทำให้เรามีการคลายเครียดมีการผ่อนคลายนะครับและที่สำคัญเลยครับซีโรโทนินนี้ก็จะเป็นตัวตั้งต้นของการสังเคราะห์นะครับเปลี่ยนไปเป็นตัวเมลาโทนินนะครับซึ่งก็จะช่วยทำให้เราหลับลึกหลับสบายครับและสารสกัดตัวที่2ครับมีชื่อว่า quercetin complex นะครับเป็นสารสกัดที่ผมนำเข้ามาจากประเทศสิงคโปร์นะครับจะช่วยกระตุ้นการสร้าง growth hormone และกระตุ้นการสร้างเมลาโทนินนะครับทำให้ร่างกายเราหลับลึกหลับสบายมีการผ่อนคลายที่ดีและที่สำคัญเลยนะครับจะเป็นตัวหนึ่งนะที่บล็อกความเครียดนะครับและจะสามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคเสื่อมต่างๆรวมถึงโรคมะเร็งได้ดีมากๆครับและสารสกัดตัวที่3นะครับมีชื่อว่า L-theanine ตัวนี้ผมนำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับมีคุณสมบัติในการกระตุ้นการผลิตคลื่นอัลฟาซึ่งคลื่นนี้จะเป็นคลื่นที่ดีมีผลช่วยทำให้เรานอนหลับลึกหลับสบายหลับได้เร็วขึ้นนะครับและ ตัวนี้นะครับยังมีการบล็อกการผลิตคลื่นเบต้าซึ่งจะมีผลจะทำให้เรานอนไม่หลับทำให้ร่างกายเรามีความเครียดนะครับและสารสกัดตัวที่4ครับก็คือ L-กลูทามีนตัวนี้นะครับมีส่วนช่วยกระตุ้น growth hormone นะครับซึ่งเป็นฮอร์โมนที่จะช่วยในการซ่อมแซมฟื้นฟูร่างกายนะครับและที่สำคัญนะฮะจะช่วยในการดีท็อกซ์สมองครับนั่นก็คือล้างสารพิษนะครับที่เกิดจากการทำงานหนักของสมองนั่นก็คือสารพิษที่ชื่อว่าแอมโมเนียสารสกัดตัวสุดท้ายนะครับตัวที่5นะครับนั่นก็คือสารสกัดคาโมไมล์นะครับมันจะช่วยผ่อนคลายคลายกล้ามเนื้อลายภายนอกของเรานะครับทำให้เราสบายตัวหลับลึกหลับง่ายขึ้นนั่นเองครับและนอกจากนี้นะครับโรงงานที่ผมคัดเลือกนะครับให้มาผลิต สินค้าใหม่ของฮาชินั่นก็คือตัว NRD นะครับเป็นโรงงานที่ชื่อว่า Support Pack นะครับที่เป็นโรงงานที่ได้รับมาตรฐานสูงสุดแล้วนะครับนั่นคือมาตรฐาน GMP ครับ SACCP รวมถึง ISO 22000 นะครับ เพื่อนๆสามารถมั่นใจนะครับในการทานสินค้าของผลิตภัณฑ์ฮาชิ NRD นะครับและที่สำคัญเลยนะครับโรงงานนี้นะครับยังได้มาตรฐานของ Thailand Trust Quality นะครับที่เป็นเครื่องหมายการส่งออกนะครับและภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงพาณิชย์อีกด้วยครับวิธีการกิน NRD นะครับง่ายมากนะครับ2เม็ดก่อนนอนนะครับประมาณ30นาทีเท่านั้นเองนะครับให้เราพยายามเข้านอนก่อน4ทุ่มครับ4ทุ่ม5ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งจะเป็นช่วงของการที่ร่างกายมีการหลั่งโกรทฮอร์โมนจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีการกระตุ้นหรือการหลั่งโกรทฮอร์โมนที่เพิ่มขึ้นครับเท่ากับว่าร่างกายเรามีการซ่อมแซมเซลล์ที่มันมีการสึกหรอหรือเสื่อมนั่นเองนะครับและผมยังมีนะครับดาราเซเลบนะครับที่มีการใช้ NRD และเห็นผลจริงๆนั่นก็คือแม่อีทครับรวมถึงพี่เอชัยยามิตรชัยนะครับเชื่อไหมครับภายใน3วันเห็นผลนะครับชัดเจนเลยมีอาการหลับลึกหลับสบายตื่นเช้ามามีแต่ความสดชื่นครับดังนั้นผมสรุปเลยนะครับว่า NRD นะครับจะช่วยทำให้การนอนหลับที่ยากของเราเนี่ยเป็นเรื่องง่ายอย่าปล่อยให้เรามีปัญหาเรื่องการนอนหลับแล้วมาทำให้ชีวิตเราพังนะครับ NRD พร้อมที่จะเปลี่ยนการนอนหลับของเราให้เป็นเรื่องง่ายครับ